ดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในแคมเปญดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัดที่นมเปรี้ยวดีไลท์โปรไบโอติกจับมือกับโรงพยาบาลรวมใจรักเดินหน้าฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ให้กับเด็กนักเรียนและชาวชุมชนในเขตกรุงเทพมหานครมาแล้วกว่า 2,250 เข็ม เราตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้จะฉีดให้ได้ 3,300 เข็ม และตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดเปาโลหิต และชุมชนวัดภคินีนาถเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร พร้อมนะเอาหนึ่ง รู้สึกยังไงบ้างที่ฉีดวัคซีนวันนี้คะ
หนูไม่กลัวป่วยแล้วค่ะ ขอบคุณนมเปรี้ยวดีไลท์นะคะ ที่มาจัดกิจกรรมดีๆให้พวกเรา
โปรไบโอติกควรกินตอนท้องว่างหรือตอนเช้าก่อนอาหารค่ะ จะช่วยให้เชื้อมีชีวิตผ่านกระเพาะได้มากขึ้น ควรกินทุกวันต่อเนื่องค่ะ พร้อมกับอาหารที่มีพรีไบโอติก อย่างเช่นผักผลไม้และธัญพืช ก็จะเห็นผลเร็วมากขึ้น ที่สำคัญโปรไบโอติกยังมีอยู่ทั้งในนมเปรี้ยวและโยเกิร์ตด้วย เลือกสูตรที่ระบุว่ามีจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตจะช่วยบำรุงลำไส้และเสริมภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะ
รู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะ ขอบคุณนมเปรี้ยวดีไลท์ที่มาฉีดวัคซีนให้กับพวกเราฟรีนะคะ
ศุกร์หน้าจะไปสร้างพลังสุขภาพดีที่โรงเรียนและชุมชนไหน ติดตามให้ได้หลังฝนฟ้าอากาศทางช่อง 7 HD วันนี้บีและทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัด
เย้ สนับสนุนโดยนมเปรี้ยวดีไลท์และโรงพยาบาลรวมใจรัก